วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเปิดประสบการณ์ใหม่ของชีวิต ได้มาที่คลองทองอำเภอบางสะพาน เพื่อมาดูชาวบ้านเขาร่อนทองกันครับ การเดินทางมาร่อนทองที่บ้านห้วยพลูตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพาน จากกรุงเทพผ่านถนนพระราม2เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพชรเกษม ถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เดินทางต่อไปอีกราว 87 กิโลเมตร ก็ถึงที่หมายตำบลร่อนทองนี้ติดกับชายแดนของประเทศพม่า ตำบลร่อนทอง ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ยังถือว่าบริสุทธิ์อยู่ สภาพพื้นที่เป็นหุบเขาสลับกับพื้นที่ราบมีลำคลองสายสั้นๆ หลายสาย จากเทือกเขาตะนาวศรีไหลมารวมกันที่บริเวณสามแยกบางสะพาน และไหลลงทะเล ทองที่นี่มีชื่อเรียกเฉพาะว่าทองนพคุณหรือทองเนื้อเก้า เป็นทองที่ดีที่สุด มีเนื้อทองถึง 99.9% ซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น ปัจจุบันชาวบ้านยังคงมีการร่อนทองกันอยู่ทุกวันที่คลองทอง ที่นี่ยังมีทองอยู่หรือไม่ก็ต้องไปถามท่านนายกอบต.ครับ
วิถีชีวิตของชาวบ้านของตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานนี้ร่อนกันอยู่ทุกวัน บางวันก็มีคนร่อนได้มากก็มีน้อยก็มีไม่ได้ก็มี อย่างช่วงระยะนี้ที่กำลังพูดอยู่ มันหมดฤดูฝนแล้วก็น้ำหลากเมื่อปี 48 ปี 60 ที่น้ำท่วมใหญ่ น้ำป่าไหลหลากมานั้นทองสะพัดมาก ชาวบ้านนั้นมาร่อนกันเป็นพันๆคน คนต่างชาติ คนนอกพื้นที่มาทั่วไปหมดทางอีสานเหนือใต้มาทั้งหมด เราเห็นภาพแล้วก็ดีใจตำบลร่อนทองนั้น มีทองเยอะจริง ทองนี้อยู่ในลำคลองซะส่วนมาก เขาเรียกว่าทองน้ำพัด น้ำมันจะมาแรงมาก พัดหน้าดินไป ทองมันก็จะเหลืออยู่ที่ดินเหนียว อยู่ในกระสะ ก็เรียกกระสะทอง ชาวบ้านเนี่ย บางคนรายได้ วันหนึ่ง หลักพันขึ้น เราก็ดีใจ ชาวบ้านบางคนได้เม็ดใหญ่ๆ เช่น5 บาทก็ได้3 บาทก็ได้บาทหนึ่งก็ได้ แล้วเป็นทองลูกบวบ นะครับ ทองลูกบวบก็คือหมายความว่าทองนั้นเป็นทองล้วนๆเลยนะครับ มันเป็นทองที่ว่าเหลืองอร่ามเลย
โดยทั่วไป ทองถือว่าเป็นแร่ธาตุที่มีค่าที่สุด ทองยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย แต่ทองที่นี่กลับเป็นยิ่งกว่าทอง ชาวบ้านเชื่อว่า ทองนพคุณ นี้เป็นเลิศในบรรดาโลหะธาตุมงคล คุ้มครองภัย ใครเป็นผู้ครอบครอง ถือว่ามีบุญวาสนา ชีวิตจะดีขึ้น เป็นทองพุทธคุณในตัว เสริมมงคลแก่ผู้สวมใส่ ชาวบ้านบางส่วนจะเก็บทองนี้ไว้เพื่อเป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลาน
ทองบางสะพานของตำบลร่อนทองเนี่ยเป็นทองที่นพคุณใครๆก็อยากได้เพราะว่าเป็นทองที่ชาวบ้านเขานับถือกันมาว่าเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นรายได้ของชาวบ้านที่เขาร่อนได้มาก็เอาไปขายแล้วแต่ราคาพึงพอใจซื้อพึงพอใจขายตกลงกันได้ก็ซื้อขายกันได้ในราคาที่ตกลงกันเองนะครับไม่มีพ่อค้าไม่มีคนกลางเลยนะครับมีแต่คนที่ร่อนทองมาขาย
ปัจจุบันทองนพเก้าที่บางสะพานได้รับการอนุญาตให้เป็นสินค้าโอท็อปประจำตำบลร่อนทอง ซึ่งผู้ดูแลก็พยายามได้ทำเครื่องประดับหลายรูปแบบและดูสวยงามครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยมาร่อนทองแล้วจุดหนึ่งในการร่อนทองเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงจะลงเรือตกปลาหมึกตกปลาเล่นน้ำเกาะทะลุ นะครับก็ไปได้ นะครับนั่งเรือเร็วถ้าไม่มีคลื่นนะครับเราก็นั่งเรือเร็ว นะครับไปเที่ยวรอบเกาะหรือวิ่งเรือเที่ยว ไปก็สนุก แถมอีกนิดนึงถ้าอยากจะซาฟารีเวิลด์กลางคืนเราก็ทัวร์พาทัวร์ได้อีกครับ ถามว่าจะเจอสัตว์ไหมไปดูสัตว์เนี่ย ก็เรียกป่าธรรมชาติก็เรียกว่าเข้าในสวนขับรถเข้าไปดูป่าปาล์มป่ายาง นะครับต้นยอดเขา วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่มีกรีดยาง สับปะรดมะพร้าว ปาล์ม พืชผลผลไม้ ต้อง หมู่บ้านคลองลอยเป็นหมู่ที่8ตะเข็บชายแดนอันนั้นทุเรียน อร่อยมากและทุเรียนของคลองลอยนี่ ดังไปทั่วโลกแล้วครับ อยากให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ ลองมาเที่ยวที่บางสะพานตำบลร่อนทอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บ้างว่า อาจจะมีทองติดไม้ติดมือไปโดยที่ว่าปาฏิหาริย์ของแผ่นดินก็ว่าได้ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ เชิญครับ ผมจะมีทีมงานที่จะรับใช้ให้กับพวกท่านไปทุกทริปครับ ขอบคุณครับ